แท้จริงเรื่องราวเป็นอย่างนี้ ชัดเจนแอฟ ทักษอรไม่ปิดหลังชาวเน็ตแห่โฟกัสแหวนคล้ายทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แท้จริงเรื่องราวเป็นอย่างนี้ เรียกว่านาทีนี้ขยับตัวไปทางไหนชาวเน็ตก็จับตาไม่เลิก หลังสาวแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปชุดวันที่ใส่ไปดูคอนเสิร์ตและมีคนตาดีจะเอเข้ากับแหวนที่นิ้วนางข้างขวาของสาวแอฟ และภาพของทิมพิธาในการแถลงข่าวทำ เอ็ม โอ ยู แปด พรรคที่สวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวาเหมือนกันทั้งที่ปกติไม่เคยเห็นใส่ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนคลับคอมเมนต์จิ้นกันสนั่นเมาส์กันเป็นเรื่องราวอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วอาทิใส่แหวนนิ้วนางมือขวาเหมือนคุณพิธาตอนแถลง เอ็ม โอ ยู ตอนนี้เลยค่ะปกติคุณพิธาไม่เห็นเคยใส่แหวนโฟกัสแหวนแม่วันนี้พ่อก็ใส่แหวนข้างนี้ไปแถลงนโยบายนะเชียร์คุณทิมแบบสุดพลังค่ะแม่จริงๆแล้วแม่ตั้งใจให้ดูแหวนที่นิ้วค่ะสาววคุณพิธาคลั่งรักมากนะถึงต้องใส่แหวนข้างเดียวกันนิ้วเดียวกันอีกถึงต้องกลับไปดูหลายรอบมากมันใช่หรืออะไรจะเกินไปไหมพ่อส้มแม่ปีใหม่แล้วใดๆคือเน็กไทสีชมพูดีไม่ไหวแล้ว แหวนนิ้วนางขวาวันนี้คุณทิมใส่ทั้งที่ปกติไม่ใส่การที่คุณแรงกันขนาดดดนี้อกหักไม่ได้มองดิออเลยแม่มองแต่แหวน ที่สะดุดตาคือแหวนที่แม่แอฟใส่นิ้วนางของท่านนายกก็มีนิ้วนางข้างขวาตอนหาเสียงไม่เห็นใส่แหวนเลยค่ะใช่ใช่ไหมค่ะ และอื่นๆล่าสุดมีรายงานว่าทางแอฟ ทักษอร ได้ออกมาตอบเรื่องแหวนที่ชาวเน็ตโฟกัสว่าใส่คล้ายกับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าแท้จริงแล้ว แค่บังเอิญเหมือนเท่านั้นวงนี้ตัวแอฟใส่ปกติอยู่แล้วจ้า